เราไม่ได้ปักไฟไว้ครับ ไฟ ไฟทางใช้หมดแล้วด้วย โอ้โห พระเจ้าจอร์จ มันแย่มากครับช่วงนี้ โอ้ งัดในบ้านไปใส่เลยไหมเนี่ย อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ดูดิลดได้ไหม ไม่ขึ้นว่ะ ต้องรอกลางวันจริงๆด้วย ไม่ใช่แบบนี้ ฝั่งนี้เลาะออกหมดดีกว่าครับ ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องรีบผจญภัยครับ ไม่ปงไม่ปลูกแม่งแล้ว เสียดายครับ อ๋อ นี่เป็นเมล็ดเฉยๆ เอามานี่ เออ สักกองหนึ่งครับ เรียบร้อย เช้ายัง บูรดน้ำอ่ะ ไม่เช้าก็บังคับให้เช้าแล้วเนี่ย ไม่เช้าแล้วนี่ว่า โอเค เอาล่ะ ตอนนี้เราต้องเอาของไปเก็บครับ บูรดน้ำ ใช้ได้ไหมเนี่ย ทำไมไม่ได้วะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ มันไม่ใช่กับของในมอด เออ นี่ไง ไม่มาใช้กับพืชได้ เออ โอ้ ไม่บอกไม่รู้เนี่ย โอเค ใช้กับพืชไม่ได้ครับ แล้วจะอยู่ทำไมแล้วเนี่ย ไปเก็บลาวามาดีกว่าครับ เดี๋ยวเราขอเผา มันฝรั่งครับผม มันฝรั่งหัวขัง ทางไหนวะ เมืองเราอยู่ไหนวะ ตรงนี้ โอ้ไกลมากครับ มันฝรั่งหัวขัง เฮ้ย มีคนโป๊กใน ที เอส สามครับ อ่าแป๊บหนึ่งครับมีคนเลือกเรียกอะไรที เอส สามครับ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนของ ที เอส สาม เอ้า ใครเรียกวะเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอ เอาช่างมันครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเขาก็เผยตัวออกมาเองครับ ไปครับผมไป ไปเอาลาวามา เอามันไปฉีดยาไปฉีดยาไปฉีดยา ไม่ต้องมายุ่งนะไปฉีดยา โอ้เพลงหมอเจ็บครับผมหนังโคตรเก่าแล้วครับ โอ้หลายๆเด็กหลายๆคนคงไม่รู้จักครับเพลงหมอเจ็บเนี่ย เอามันไปฉีดยาไปฉีดยา เก่ามาก ไม่ใช่ ยังไม่ถึงแหล่งลาวา ไกลชิบหาย โอ้ แหล่งลาวา พระเจ้า โอ้เจอแล้วครับแหล่งลาวาครับ กด เอ็ม ไว้ Waypoint แอดเข้าไป ตั้งชื่อได้ไหมไม่ได้ครับโอเค กลับ คงต้องได้ทำเหมืองลาวากันแล้วครับคราวนี้ครับ เดี๋ยวครับปกคืน เฮ้ย เขาออนแบบเออ แล้วโป๊กคืนไม่ได้อ่ะ หรือว่าเขามาเรียกเราแล้วออฟไปเลย โหไกลจากบ้านมากครับสำหรับแหล่งลาวา คงต้องได้ทำเหมืองลาวา ขุดดิ่งจากตรงนั้นแล้วก็เอาบันไดไปวางไว้ครับ ไกล สุดฟ้า ไป ไปด้วยความเร็วแสง โดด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  โอเค แสงอยู่ข้างหน้าเรา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มัน survival แบบเห็นได้ชัด โอ้ใครเล่นโหมดออนไลน์มี โอ พี เชิญเล่นเลยครับผม ไม่หนุกเท่านี้หรอก survival ก็เยอะ ตายหาเป็นว่าเล่น ตายของตกอีกต่างหาก โอ้โห ไปเล่นวอลซีเลยดีกว่าไหมเนี่ย เฮ้ย แค่โรยหัวขอด ไหนวะ ไหนวะ หัวมัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค รอเผาให้เสร็จ ระหว่างรอเผาครับ เราจะมาคราฟไอ้นี่ สติ๊ก ระหว่างนี้เรามาคราฟบอลเล่นดีกว่าครับ สติ๊ก แล้วก็ นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ Diamond Hammer สุดยอด โอเค ไป เร็วปื๊ดๆเลยอ่ะ อ้าวพระเจ้า วางผิด เอาวางผิดตำแหน่ง โอเค ใส่เข้าไป ปึ๊บ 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 โอ้โห เร็วมาก โอ้ เร็วโคตร เร็วอย่าบอกใคร โคตรเร็ว โคตรอภิมหาโคตรเร็วโคตรพ่อโคตรแม่เร็ว วางอย่างรวดเร็ว ไปอย่างรวดเร็ว ด้วยจิตใจที่สมบูรณ์ ในร่างกายที่สมบูรณ์ และจิตใจที่สมบูรณ์นะครับ ไป Soul Eater เลยครับผม เออ เพิ่งดูจบเมื่อกี้ เออ Soul Eater Not ตอนที่สิบเอ็ดอ่ะ อาทิตย์หน้านี่ Soul Eater Not ตอนจบแล้ว เออ แม่ง Soul Eater Not กับไอ Soul Eater ธรรมดาเนี่ย แบบ มันคนละเรื่องกันชัดอ่ะ มันแอ๊บแบ๊วเกินอ่ะ น่ารักน่ารักแอ๊บแบ๊ว ใครไม่ได้ดูไปหาดูครับ Soul Eater Not ครับ หนุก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 แอ๊บแบ๊วเลย รักสามเศร้ากับสาวสามคน เสียงอะไรวะ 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 ทุกคนว่ามันเสียงอะไร ไม่รู้ว่าเสียงอะไร แต่ที่ในเสียงอีโวอีโว ต้องเป็นเสียงอะไรสักอย่าง ไม่รู้อ่ะ ตายแล้วมั้ง ไอตัวตัวที่มันอีโวอีโวเมื่อกี้ตัวอะไรวะมันชื่ออะไรนะ ไม่รู้อ่ะมันชื่ออะไรไม่รู้ครับ จำไม่ได้ละ ถ้ามันไม่ต้องคิดถึงมันละ อ่าไอไอรอน เดี๋ยวก่อนนะ หินไม่มีแล้วเหรอ นี่ผมขาดแคลนหินถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวผมขอคัดแป๊บหนึ่ง